สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์นะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกันย์ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ เราจะอ่านตัวตนของคุณค่ะ การงานการเงินสุขภาพ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ไว้ให้นี้ในนี้เลยนะคะ มาดูกันค่ะในเดือนกรกฎาคมชาวกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกัน มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวกันย์ลัคนากันย์ เดือนกรกฎาหน้าตาไพ่ค่อนข้างดีนะ ถ้าเทียบกับ ว่าที่ดาวราหูเล็งรักอยู่นะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ อย่างที่บอกไป คือ เดือนกรกฎาเป็นเดือนที่ดาวย้ายสามดวงนะคะ มีดาวศุกร์ มีดาวอังคาร แล้วก็มีดาวอาทิตย์นะ ย้ายมาอยู่ในเรือนอะไร ย้ายมาอยู่ในเอ่อลัคนากรกฎ ซึ่งตรงกับเรือนลาภะที่แปลว่า ลาภผล การเพิ่มพูน งอกเงย สิ่งที่มันดีๆนั่นแหละ ลาภะนะคะ คราวนี้เนี่ย ตั้งแต่ในเดือน มิถุนาไปปลายเดือนอะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เดือนหก ถึง ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ด ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรไปอยู่ในลัคนากรกฎ standby อยู่แล้ว นั่นแปลว่าดาวประจำตัวของคุณนะไปอยู่ในภพลาภะตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แล้วในเดือนกรกฎาคมก็มีดาวดังกล่าวเข้ามาเสริมอีก ก็คือมีดาวศุกร์แล้วก็มีดาวอาทิตย์ เข้ามาเสริมส่วนดาวอังคารก็อยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะ ซึ่งมันก็เลยส่งผลให้หน้าไพ่ออกมาค่อนข้างดูดี อย่างแรกขึ้นห้าไม้เท้า ระมัดระวังเกณฑ์การทำอะไรแล้วไม่ค่อย เรียกว่าไงนะ ไม่ค่อยได้ลำดับ ไม่ค่อยได้ priority ไว้ก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเกณฑ์การมี ประเด็นมีปัญหากับคนใกล้ตัวคนรอบตัวนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆนะ เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นนะ มันคือสภาวะการที่เราเหมือนเราตื่นเต้นกับอะไรบางอย่างแล้วเราทำไม่ทัน ยิ่งถ้าใครเป็นคนที่ค่อนข้างมีลักษณะงานเวอร์ชั่นแบบฟรีแลนซ์น่ะ ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้อะไรเงี้ย ไพ่ขึ้นสามถ้วยอะค่ะ ในตำแหน่งกรรมะการงานเนาะ แล้วก็มีสองเหรียญขึ้นมาใน ตำแหน่งกดุมภะที่แปลว่าการเงินน่ะ มันค่อนข้างส่งผลให้เห็นว่าชาวกันย์คุณจะ ค่อนข้างมีเรื่องน่ายินดีในเรื่องการงานการเงินเข้ามา เพราะดาวศุกร์ โคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ support ให้ความช่วยเหลือนะคะ สุภะแปลว่าต่างชาติต่างประเทศก็ได้ ไพ่ก็ขึ้นมาเป็น The World นั่นแปลว่าคุณจะสามารถหาเงินได้หนึ่ง หาเงินได้จากชื่อเสียง สอง หาเงินได้จากความเก่งกาจ ความเฉพาะทาง สาม สามารถหาเงินได้จากต่างชาติก็ได้ และสี่ สามารถหาเงินได้จากความเมตตาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้ก็จะได้รับการ support ช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นชาวกันย์แล้วรู้สึกตอนนี้ ชักหน้าไม่ถึงหลังมีปัญหาอะไรเงี้ย พี่ว่าเดือนนี้จะเป็นอีกเดือนนึงที่คุณจะสามารถผ่านไปได้ ต่อมา สหัชชะนะคะ ได้ไพ่ Hierophant นะ ซึ่ง เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า ชาวกันพี่ว่าคุณจะได้มีโอกาสไปสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆนะ เพราะดาวอังคารที่ย้ายในเดือนนี้ค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่แปลว่าเพื่อนฝูง คนใกล้ตัวคนรอบตัวสิ่งแวดล้อมนี่แหละนะคะ กับเจ้าเรือนมรณะนะ ที่แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ หรือว่าการเรียนรู้ก็ได้ จรเข้าภพสุภะ นะคะ ซึ่งแปลว่า สถานการณ์ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านถ้าใคร plan ที่จะไปบวช ใคร plan ที่จะเข้าศึกษาศาสนา ใคร plan ที่จะไปอธิษฐาน หรือแม้แต่ plan เรื่องการเรียน พี่ว่ามันเป็นจังหวะที่ดีของคุณเลย ที่คุณจะได้ทำอะไรในลักษณะประมาณนี้ด้วย เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนกรกฎาคมก็น่าจะเป็นช่วงเดือนที่นอกเหนือจากเรื่องราวของการเรียนรู้ใดๆก็ดีเนี่ย ตำแหน่งสองใบเนี่ยพี่ว่า เป็นตำแหน่งที่บ่งบอกถึงคุณอาจจะ เริ่มมีความเชื่อหรือเริ่มศึกษาเรื่องของ อะไรที่เป็นความรู้แล้วมันเป็นความรู้ในทางบวก ความรู้ที่นำมาปรับใช้กับชีวิตคุณได้จริงๆ เพราะว่าในหน้าไพ่อะตำแหน่งลาภะที่ขึ้นเป็น The Fool นะมันคือสภาวะการได้เริ่มอะไรใหม่ๆ บางท่านได้เดินทางใหม่ บางท่านได้เริ่มต้นใหม่ มรณะที่ขึ้นเป็นไพ่หกถ้วย หนึ่ง ระมัดระวังโรคเก่ากำเริบ สอง มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องกลับไปทำอะไร ในแบบที่คุณอาจจะเคยวางแพลนไว้แล้วยังไม่ได้ทำอีกครั้งก็ได้ นะคะ เป็นแบบนั้น ในตำแหน่งของการงานที่ขึ้นตรงนี้สามถ้วยเนี่ย มีเรื่องน่ายินดีในเรื่องการงานของคุณนะ ชาวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เรียกว่าถ้าคุณคิดว่าที่ผ่านมาคุณลุยเดี่ยว คุณทำคนเดียว ในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นช่วงเดือนที่ค่อนข้างได้รับการ support เป็นอย่างดีนะคะ เด็กถือเหรียญขึ้นมาในตำแหน่งอริ ในบางท่าน นะคะ พี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าในอนาคตคุณมี plan ที่จะ ทำอะไรสักอย่างแล้วติดขัดในเรื่องของเงิน พี่มองว่าเดี๋ยวก็ได้ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ เดี๋ยวก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าจากเด็กถือเหรียญปุตตะมันจะขึ้นเป็นไนท์ถือเหรียญ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือได้รับการ support ในเรื่องของการเงินสภาพคล่องมากขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขึ้นเป็นไพ่เก้าดาบนะคะ คู่ครองคนรักยังคงพาความปวดหัวมาให้คุณอยู่ นะคะ ยังคงไม่ไม่ค่อยมีมีจังหวะที่ทำให้ happy ได้สักเท่าไหร่ เพราะว่าดาวราหูยังเล็งลัคนาอยู่เนาะส่วนหนึ่ง และอีกโลกหนึ่งพี่มีความรู้สึกให้ระมัดระวัง ดาวอาทิตย์ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอ่ะ เขาจรเข้าภพลาภะ บางท่านข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่ ให้แสงสว่าง เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประมาณนั้นนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะซ่อมจะเสียหาย แต่คุณก็จะมี ปัจจัยทรัพย์สินขึ้นมาเพื่อซื้อใช้ทดแทนหรือปรับปรุงแก้ไขได้ไม่ต้องกลัวนะ ประมาณนี้ ตำแหน่งวินาศที่ขึ้นแฮงแมนนั่นแปลว่า ในเวลานี้ เหมือนตัวคุณเองยังชั่งใจในชีวิตคุณอยู่ว่า สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางแผนไว้มันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า ไพ่ขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งในตำแหน่ง The Fool ว่าคุณรู้ไหมการที่คุณกล้าคิดการที่คุณกล้าเริ่มอะ ทุกๆอย่างอะ คุณเคยประสบความสำเร็จมาแล้วตอนที่คุณไม่ได้คิดมากขนาดเนี้ยเพราะฉะนั้นในเวลาเนี้ย มันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันอาจจะมีความติดค้างติดขัดอยู่บางประการแต่พี่ว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็ วินาศขึ้นแฮงแมนอีกอันนึงให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับดวงตา เอ่อหลอดเลือด อืม <coughs> แล้วก็ บางท่านตั้งครรภ์อยู่เดินเหินระมัดระวังนิดนึงนะคะเกี่ยวกับสุขภาพครรภ์เนาะอืมประมาณนี้ ด้วยพลังงานไพ่ที่ขึ้นเป็นเก้าถ้วยพี่ว่าคุณจะให้คะแนนกับเดือนกรกฎาคมค่อนข้างดีอะค่ะชาวกันย์ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เออเหลือพันธุพันธุขึ้นเป็นควีนถือเหรียญบางท่านครอบครัวผู้ใหญ่ยังให้การ support ที่ดีคุณแม่นะคะหรืออาจจะมีเขาเรียกว่าไงถ้าสามารถหา ต้องการหาที่พักอาศัยหาคอนโดหาบ้านอะไรเงี้ยเดือนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณสามารถหาอะไรดีๆแบบนี้ได้ด้วยรวมถึงที่บ้านยังคงเป็นที่พึ่งได้สำหรับคุณ นะคะที่บ้านยังคงเป็นที่พึ่งได้สำหรับคุณยังคงโอเคแล้วหน้าไพ่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวล่ะ อ่ะจบไปแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะชาวกันลัคนากันเดี๋ยวเราไปต่อกันกับดวงความรักนะจ๊ะ มาค่ะไปต่อกันกับคนโสดชาวกันเอาโสดแบบไม่มีใครเลยนะไม่มีใครให้นึกถึงเลยนะโสดมากโสดจริงโสดเลยอะไรเงี้ยไปดูกันค่ะเดือนกรกฎาคมชาวกันจะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาไหม จะมีคนรักเข้ามาไหมคะขอไพ่หน่อยเพราะไพ่หลักเมื่อกี้เราได้เก้าดาบเนาะหน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ ขอไพ่ให้ชาวกันค่ะจะมี ความรักเข้ามาไหมคนโสดอะ โสดแบบไม่มีใคร สองเหรียญ มีสองเหรียญมีเก้าไม้ ดูเป็นไพ่ที่ เหนื่อยอ่อน <laughs> เดอะสตาร์และไพ่หกไม้เท้าโอเคในหน้าไพ่พี่มองว่ายังไม่มีใครหรอก ส่วนหนึ่งมันมาจากอะไรรู้ป่ะมันมาจากการที่คุณยืนรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ให้เขาวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนี่คือเคสที่หนึ่งเคสที่สองคือตอนนี้ชาวกันค่อนข้างมีเป้าหมายในชีวิตไปในเชิงของการประสบความสำเร็จในเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะสภาวะ คุณน่าจะต้องดีใจนะเพราะขึ้นสองเหรียญเนี่ยมันคือเหมือนมีเงินเต็มไม้เต็มมือโอเครายรายจ่ายอาจจะเยอะรายได้ ก็ว่าไป แต่ว่าพี่มองว่ามันมีให้จ่ายแล้วมันก็มีรายได้เข้ามา มันถือว่าเป็นเดือนที่ประคองได้ เพราะฉะนั้นจากที่เห็นนะคะ คิดว่า มันยังไม่มีจังหวะตรงนั้นที่จะมีใครเข้ามา แต่คุณคาดหวังว่า เออ เดี๋ยววันหนึ่งที่คุณแฮปปี้ ประสบความสำเร็จ ดูแลตัวเองได้ดี เดี๋ยวความรักมันก็เข้ามาเองอะ ประมาณนี้ เนี่ยแหละคือ signature ของชาวกันย์ที่แบบ อาจจะไม่ค่อยแบบซีเรียสกับเรื่องความรักเท่าไหร่เนี่ย ก็คือธาตุดินจะเป็นโซนประมาณนี้ นะคะ ต่อไป ไปดูกันค่ะว่าแล้วกันที่อยู่ในสถานะอื่นๆ โสด มีคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ หรือคนรักเก่าอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ไพ่จะขึ้นมาให้พี่นะ แต่มีคนที่คิดถึง สถานะคือมีคนที่คิดถึง ตอนนี้แถวบ้านพี่ฝนตกนะ ลงเม็ดนะ ที่บ้านพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่พลังงานหลักชาวกันค่ะ ขอไพ่ให้ชาวกันนะคะ ไพ่พลังงานหลักความรักของชาวกันลัคนากัน สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือไพ่ความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่เน้นหวือหวานะ ในความรู้สึกพี่นะ สี่ไม้เท้ามันคือไพ่ของคนที่ รู้สึกดีต่อกัน แล้วก็ค่อนข้างเน้นฟังก์ชันไปที่ถ้าเราสองคนอยู่ด้วยกันได้ มีความรักในแบบพื้นพื้น พื้นบ้านพื้นบ้าน ทั่วๆไปได้แค่นี้มันก็แฮปปี้แล้ว worst case คือไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นเราสองสามคนมีคนไม่โสด หรือ อีก อีก step หนึ่งก็คือไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มีคำว่าครอบครัว รักแท้แม่ไม่ปลื้มอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วย เดี๋ยวไปดูซิว่าในสี่ไม้เท้าของชาวกันเนี่ยมันคือยังไงอะนะคะ อืม ดูซิ ขอไพ่ให้สถานการณ์ความรักของชาวกันหน่อยนะจ๊ะ อืม บ้าน มีบ้านเข้ามาเกี่ยวจริง บ้านบ้าน ขอไพ่หน่อย สถานการณ์ความรักของชาวกันลัคนากันนะคะ ถ้าเป็นลัคนามาดูจะแม่นกว่าราศีนะ อืม การเข้าร่วม การ service เหมือน Sweetheart Conversation กึ่งๆ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการได้รับการ ยอมรับในระดับหนึ่ง มีการพูดถึงอะค่ะ มีการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้ ถ้าได้พัฒนาจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบพาเข้าบ้านอะ พาไปเจอคุณพ่อ พาไปเจอคุณแม่ พาไปเจอสังคมตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างแสดงออกชัดเจนว่ารู้สึกต่อกันอย่างไร แล้วก็เรื่องราวความสัมพันธ์นี้มีการแบบถ่ายทอดพูดคุยให้กับคนหลายๆคนฟัง เรื่องนี้มันจะไม่ใช่เรื่องที่รู้กันแค่คุณและเขานะ จะเป็นเรื่องที่แบบ <coughs> ขออภัยค่ะ จะจะเป็นเรื่องที่ชาวบ้านชาวช่องก็รู้จักกันด้วยนะ ประมาณนี้ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ดูต่อค่ะ <laughs> เผื่อดูดูไปแล้วมันจะใช่นะคะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะชาวกัน หนึ่งดาบ มันแน่อยู่แล้วพี่เมย์ มันแน่เรื่องอะไร <laughs> ขอไพ่หน่อย คุณรู้สึกไงกับเขาชาวกัน คุณรู้สึกไงกับเขา มีหนึ่งดาบ มีห้าดาบ มีไพ่สี่ถ้วย มีไพ่เดวิล มีไพ่สองเหรียญ แปดไม้ มันแน่อยู่แล้วเรื่องอะไรเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณ อะไรอะ ออกคิงไม้ เก้าถ้วย Empress Empress ก็มา หกไม้ ห้าไม้ ช่วงชิงชิงช่วงหรือเปล่า สิบไม้ค่ะ อืม มาดูซิ มาดูกัน ในหน้าไพ่อ่ะ เดี๋ยวนะ อืม จริงๆชาวกันมีความตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้แล้วในระดับหนึ่งมั้ง บางท่านไปเจอคนที่แบบ มีคู่อะ เอาง่ายๆ ไปเจอคนมีคู่ ไปเจอคนที่มีเจ้าของ พี่ว่าสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์คือคุณไม่ได้อยากได้คนนี้ มีการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าไม่อยากเจอหน้ากัน มีสภาวะการเหมือนแบบ เรารู้ว่าเราไปโฟกัสอย่างอื่นในชีวิตดีกว่า กับคนนี้คุณก็เห็นสภาวะการวนเวียน แต่คุณรู้สึกเหมือนเขาเป็นคู่กรรมมากกว่าที่จะเป็นคู่บุญอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้เขาจะพยายามแบบติดต่อสื่อสารมาเรื่อยๆ คุยกันเรื่อยๆ แต่คุณก็ไม่ได้อยากคุยขนาดนั้น เออ ในขณะที่ตัวเขามีความรู้สึกว่าถึงแม้เขาจะมีคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้ว แต่คุณคือคนที่สามารถเข้ามาเติมเต็มและทำให้ รู้สึกว่าคุณจริงมากกว่า นึกออกไหม คุณจริงมากกว่าคนที่เขามีอยู่ในชีวิตอะ มันเลยเป็นอะไรที่เรียกว่าต้องการเอาชนะ แต่เรื่องราวของคุณพอไพ่ขึ้น conversation อะ เอาจริงๆว่าไปอะ มันเป็นเรื่องที่ถูกเอาไปพูดถึงหลายที่เหมือนกันนะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ work อะ การที่คุณเลือกที่จะตัดสินใจแล้วเดินออกมาแล้วเมินกับความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะ แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่เรียกว่าถ้าเขาไปบริหารจัดการให้มันถูกต้องมันก็คงจะโอกว่าเนาะ ต่อมาถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้เขาเคยมี story กับเราที่มันไม่น่ารัก เช่นเขาเคยไม่ชอบเรา เขาเคยทำให้เรารู้สึกโอ้มัน toxic มากอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเราก็มีความรู้สึกพอแล้ว วงโคจรนี้เลิกสักที จะเป็นคู่ประเภทไหนไม่ทราบไม่รู้ก็ได้ แต่ว่าไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณก็แค่ question กับตัวเองนิดนึงเนาะ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยทำไมคนคนนี้ถึงยังวนๆเวียนๆอยู่รอบๆตัวคุณหรือบางครั้ง ทำไมเราเห็นประโยค สัญลักษณ์อะไรบางอย่างแล้วเราทำให้เรารู้สึกคิดถึงเขาขึ้นมาได้ แต่คุณก็พยายามแล้วนะที่คุณ เหมือนแบบจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้บางอย่างเพื่อ เพื่อจัดการความรู้สึกที่ที่มันไม่โอเคของตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นถ้าชอบเขาเราก็เราก็ลุยไปเลยสรุปชอบกันไหมลุยกันต่อหรือเปล่าหรือยังไงหรือถ้าไม่ชอบหรือรู้สึกไม่ดีต่อกันก็ ก็จะพูดออกไปตรงๆเลยว่าไม่ไหวไปไปเถอะพอเถอะอะไรแบบนี้ก็ได้รู้สึกอย่างนั้นค่ะ ในหน้าไพ่ของตัวเขานะคะ ในเวอร์ชันถ้าเขาไม่มีใครอ่ะ พี่มีความรู้สึกว่าส่วนหนึ่งคุณผ่านการทดสอบบางอย่างในความสัมพันธ์มาแล้วอ่ะ ด้วยส่วนหนึ่งที่แบบพี่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ คุณควรค่าพออ่ะ คุณมีบางอย่างนะที่ค่อนข้างตอบโจทย์เขาในแบบที่คนอื่นไม่มีนะ อืม ในแบบที่คนอื่นไม่มีนะแล้วก็ เขามีความรู้สึกว่าต่อให้ทะเลาะกันต่อให้ มันมีความเข้ากันไม่ได้แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคู่ที่มันจะเข้ากันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด แต่ไอ้เรื่องที่เข้าไม่ได้กันระหว่างคุณกับเขาเขารับได้เหมือนประมาณอย่างเงี้ยค่ะอืมมันก็เลยเหมือนไพ่ของคนที่จะพยายามทำอะไรหลายอย่างให้ success ให้ได้ถึงแม้จะมีปัญหาแต่ฉันก็จะสู้ฉันก็จะลุยในแบบที่คุณอาจจะแบบ พอเถอะ ขอโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้อะไรประมาณนี้อ่ะ ไปดูนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกเหมือนแบบถ้าสมมติมีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรมันก็ toxic เกินไปเนาะมันก็เหนื่อย เขาคิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาคิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ มีหกถ้วย มีหกถ้วยมีไพ่เก้าไม้นะ มีไพ่ Magician นะคะ มีหนึ่งถ้วย ก็สายพยายามอะเนาะ <laughs> เลเวอร์ ขายฝันมาก แบดไม้ ยังยืนหยัดยืนยันที่จะพูดอะไรสักอย่างในขณะที่คุณรู้สึกแบบ พอแล้วไหม เหนื่อย <laughs> ในขณะที่คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกไม่ค่อยอิน แต่ตัวเขาเองก็จะพยายามเหมือนแบบทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เพื่อให้มันไปต่อได้ เหมือนถ้านี่คือรักครั้งเก่าอ่ะ เขาจะพยายามเอาเรื่องราวในอดีตอ่ะ กลับมาพูดกับคุณนะ เหมือนประมาณทำให้รู้ว่าแบบ เออ จริงๆที่มันมีโอกาสกลับกันมาครั้งเนี้ย ก็เพราะว่ามันคงมีอะไรบางอย่างเนาะ เราคงเป็นคู่กันเนาะ วันนั้นน่ะ เธอจำได้ไหม ตอนนั้นน่ะ ที่เราไปที่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พยายามอ้างสถานการณ์เหตุการณ์ในอดีต เพื่อที่จะเหมือนแบบดึงคุณกลับเข้าไปในภวังค์อีกครั้ง นี่ นี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจ เพราะเขาเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณได้เคยตกหลุมรักเขาแล้วอะ และแน่นอนคุณจะต้องตกหลุมรักเขาอีกรอบ นึกออกไหม แนวโน้มสิ <laughs> แนวโน้มสิชาวกันขอไพ่หน่อย <coughs> พอพี่เมย์เบาไอแล้วพี่เมย์ก็อ่านไพ่จอยๆเลยนะ มันแน่นอนอยู่แล้ว มีสองถ้วยค่ะ มีสามเหรียญนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เธอเห็นไพ่ชนแก้วปะ หนึ่งไม้ โอ้โห ชาวกัน <laughs> มีห้าถ้วย และคิงถ้วย และมีไพ่ Justice โอเค ในหน้าไพ่อะในความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันเป็นเคสเราสองสามคนนะนะ มันจะมีเคสในลักษณะที่มันจะมีการปล่อยคนคนหนึ่งไป โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคำว่าความถูกต้องใช้คำนี้นะ พี่ไม่รู้หรอกว่าลัคนาราศีที่มันพุ่งเข้ามาหาคุณนะคือใครเขาเป็นใครนะ แต่เขาจะยึดว่าเขารักใครเขาจะเลือกคนนั้น เข้าใจปะ เออ แล้วสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นคุณได้ เคสต่อมาถ้าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการขอกลับมาเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่เขาจะต้องเจรจาและพูดคุยกับคุณแน่ๆ คือเรื่องราวการขอโทษเรื่องราวที่ผ่านมา สำนึกแล้ว เข้าใจแล้วว่าที่ผิดมันผิดเพราะอะไร แล้วรู้สึกแบบไม่โอเคจริงๆ และสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้คือเขาจะพูดเรื่องนี้กับคนอื่นแน่ๆ คือเขาจะเปิดเผยตัวคุณกับคนอื่นนะ แล้วก็ จะพาคุณไปแนะนำกับคนอื่นๆด้วย จะมีการบอกให้ชัดว่าเลือกคนนี้แล้ว เป็นคนนี้แล้ว มันใช่คนนี้แล้ว ประมาณนั้น พอไพ่ Justice ก็ขึ้นมาด้วยอะ บอกให้รู้ให้เห็นชัดเจนเลย ฉันรักคนนี้ ฉันอยากไปต่อกับคนนี้ ฉันอยากเริ่มต้นกับคนนี้ หน้าไพ่ดีอะ ของใครอะ แต่มันก็ตรงกับไพ่พลังงานหลักอยู่นะ แล้วก็ ก็ตรงนะ ก็ตรงนะ จากที่เคยไม่มีส่วนร่วม จะได้รับการ service จะถูกเรียกว่าที่รัก แล้วก็ถูกบอกกล่าวเล่าขานต่อไปแบบไม่ใช่เป็นความลับที่แบบความสัมพันธ์เวอร์ชั่นแบบปิดบังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มาดูไพ่แนะนำเนาะ ชาวกัน ไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำให้ชาวกันลัคนากันค่ะ สดชื่น เห็นปุ๊บก็หิวน้ำเลย ระวังตัวหน่อย อืม เฮงเฮงรวยรวย ชอบไพ่ใบนี้สุดละ เอาอีกอันนึงมีรางวัลที่หนึ่งด้วยนะ เล่ห์เหลี่ยมเยอะ หงุดหงิด และ เทอีกแล้ว เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมีคนโดนเท มีคนไม่เล่นด้วย มีคนแบบไม่เอาด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วชาวกันย์ลองดูให้ดีๆว่าในความสัมพันธ์นี้คุณกำลังดีลอยู่กับใคร เขาคนนี้จริงจังจริงไหม หรือเขาคนนี้เข้ามาแล้วคุณจะต้องเล่นเกมอะไรกับเขา เพราะพี่มีความรู้สึกว่า คุณจะสามารถทดสอบเขาได้อะว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณมีบทเรียนกับความสัมพันธ์กับบุคคลท่านนี้หรือลักษณะแบบนี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่ารอบนี้คุณจะสามารถที่จะ อ่านเกมออกอะแล้วคุณจะเอาตัวรอดจากสภาวะความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคได้ถึงแม้ว่าโอเคมันจะยังอยู่ในช่วงที่ดาวราหูเล็งลัคนาและอยู่ในตำแหน่งคู่ครองของคุณก็เถอะแต่พี่เชื่อว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่แบบ ค่อนข้างมีสติกับตัวเองนะคะอืมประมาณนี้ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับดวง <laughs> สำหรับดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวกันลัคนากันเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ